ช่วง เอฟ ดี Tourism for All พาไปทัวร์อารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลกันต่อที่ย่านเมืองเก่าจังหวัดน่านครับ องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน โดยอพทหกสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่าน ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล จัดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์สำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ในเขตเมืองเก่าน่าน ช่วยกันรณรงค์ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน ช่วยกันปรับปรุงและสร้างทำพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว และบริการด้านการท่องเที่ยวต่างๆ ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่คนทุกวัย ทุกสภาพร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้พิการ และมนุษย์ล้อ หรือคนที่ใช้รถเข็น สามารถเข้าถึงได้ มาเที่ยวจังหวัดน่านกันได้ สะดวกปลอดภัยทันสมัย เป็นธรรม ทั่วถึง เท่าเทียม และทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกครับ
ต้องบอกว่าขอบคุณอปทมากๆเนาะที่มองเราไปไกลแล้วก็ดูแลในส่วนเหล่านี้ให้ครับผมทั้งเรื่องของห้องน้ำและทางลาดคนพิการในอนาคตที่จะมีนะครับแล้วก็ระบบการขึ้นชั้นสองของนักท่องเที่ยวที่นี่นะครับที่ที่ไม่สามารถเดินขึ้นได้นะครับก็พยายามวางระบบเอาไว้อยู่ครับผม
เขาจะส่งเจ้าหน้าที่มานะคะ แล้วก็มาแนะนำพร้อมกับเอาโบชัวไปวางตามโรงแรมต่างๆนะและทางโรงแรมก็จะส่งคนมาเรียนตัวต่อตัวกับเราค่ะเราก็จะสอนกันเป็นตัวต่อตัวเลยนะ ที่นอกจากเป็นกลุ่มแล้วนะนั่นคือเจ้าหน้าที่อพทเขาส่งมาให้เรา
ก็ขอเชิญชวนนะคะ ผู้ประกอบการทั้งหลาย ทั้งโรงแรมที่พักร้านอาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ช่วยกันทำเถอะค่ะ เพราะว่าอารยสถาปัตย์เนี่ย มันจะช่วยพวกเรามีความสุขด้วยกันทุกคนค่ะ
อารยสถาปัตย์เนี่ยมีความสำคัญมากสำหรับบุคลากร บางท่านที่ไม่สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้ ดังนั้นเราควรจะเปิดโอกาสให้เขาได้มีความสุขนะคะ ได้มาท่องเที่ยวก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่าสถานที่ท่องเที่ยว แม้แต่โรงแรม รีสอร์ทต่างๆ ควรจะมีอารยสถาปัตย์สำหรับผู้ที่ด้อยโอกาสนะคะเพื่อให้เขาได้มาใช้ความสุขกันอย่างมีความสุขทั่วหน้าค่ะ
ขอเชิญชวนร้านค้า รีสอร์ท โรงแรม ในจังหวัดน่านสำหรับคณะอารยสถาปัตย์เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะเดินหน้าไปพร้อมๆกัน
รู้สึก อยากย้ายตัวเองมาอยู่น่านมากเลยนะเพราะเพราะน่านเป็นเมืองเล็กๆและเป็นเมืองที่น่ารักประชากรเอ่อทุกที่ไปที่ไหนเนี่ยทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก เอ่อไปทุกที่เนี่ยจะมีจะมีอารยสถาปัตย์ เกือบทุกที่เลย
ชอบมากค่ะ ทำให้องุ่นได้รู้ว่าน่านมีเอกลักษณ์ยังไงค่ะ เพราะว่าองุ่นมาจากแพร่ แพร่กับน่านก็คล้ายๆกันเนาะ องุ่นก็สงสัยว่า เอ้ย ทำไมจังหวัดน่านถึงเป็นจังหวัดท่องเที่ยวดีเด่นอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ทำให้ได้คำตอบว่าอยากไปเที่ยวก็จะค้นหาว่าเราจะไปที่ไหนได้บ้างอะค่ะ ถ้าเกิดมีที่เที่ยวที่มันสะดวกสบายค่ะ เราก็อยากจะไปมากขึ้น เราก็รู้สึกว่าไปง่ายขึ้น ก็เลยอยากให้มีทุกที่
ขอขอบพระคุณอพทพื้นที่พิเศษหกที่ให้การสนับสนุนในการขับเคลื่อนพัฒนาอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลในจังหวัดน่านรณรงค์ส่งเสริมการจัดสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนทุกคน สามารถเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมในฐานะที่เป็นตัวแทนทูตอารยสถาปัตย์จังหวัดน่านนะครับขอชวนเชิญนะครับมาเที่ยวเมืองน่านเมืองสะอาดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
นั่นแหละครับน่านเนิบเนิบเมืองท่องเที่ยวที่มีการพัฒนาปรับปรุงทางด้านอารยสถาปัตย์มาอย่างต่อเนื่องอย่าลืมไปเที่ยวจังหวัดน่านกันให้เยอะๆนะครับ ทัวร์อารยสถาปัตย์ ถูกใจวัยเก๋าเยี่ยม